พี่ครับ คณะวิศวะคอมกับคณะวิทยาคอมเนี่ยอันไหนดีกว่ากันครับในอนาคตคำถามของน้องป๊อปอัพเพลินเพลินเนี่ยดีมากครับ คำตอบคือดีทั้งคู่นะครับ แต่ว่ามันอยู่ที่อาชีพที่น้องเนี่ยอยากจะทำด้วยนะครับ ถ้าน้องเน้นอาชีพที่เกี่ยวข้องกับซอฟต์แวร์เป็นหลักเนี่ย เช่นโปรแกรมเมอร์หรือจะไปเขียนแอป หรือเขียนเว็บไซต์ หรือเป็น Data Scientist เงี้ย น้องควรจะเลือกคณะวิทยาคอมนะครับแต่ถ้าน้องอยากทำอาชีพแบบฝั่งฮาร์ดแวร์กับ network เนี่ย เช่น IT Support ประกอบคอมพิวเตอร์ หรือเป็นพวก Network Engineer หรือพวก Cyber Security Consult เงี้ย น้องก็ควรจะเลือกคณะวิศวะคอมนะครับ ซึ่งทั้งสองคณะเนี่ยทำให้น้องนี่มีเงินเดือนหลักแสนตั้งแต่อายุ 27 ได้ทั้งคู่เลยนะครับ ถ้าถามในมุมมองเรื่องการเลือกคนเข้าทำงานเนี่ยสองคณะนี้แทบไม่ต่างกันเลยครับ และพี่มีบุ๊กสี่เล่มนี้นะครับ สนใจก็ติดต่อผ่านมาร์คซักเกอร์เบิร์กนะครับ และสุดท้ายเนี่ยขอให้น้องป๊อปอัพเพลินเพลินเนี่ย สนุกสนานในการเรียนไอที